หาแฟนให้อมอดีกว่า no สน no care ผู้ใดทั้งนั้น
เนไม่กินเหรอ เรื่องคง
ชิม
อีบอลให้
มีจัดเจ้าแล้ว
อ้าว
เปิดตอน
ฝากกดติดตามช่องเอวาด้วยนะคะ ยังไม่กดอีกเหรอ ยังไม่กดอีกเหรอ โห ใจร้ายอ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sunflow Ava ก็วันนี้นะคะ เป็นคลิปที่ special มากๆเพราะเป็นคลิปแรกที่อมอจะได้ขึ้นเครื่องบินไปเที่ยวกับเอวาเลย นี่จะเป็นคลิปแรกที่อมอจะได้ไปเที่ยวด้วยกันนะคะ และที่เราจะไปวันนี้ก็คือเชียงใหม่โดยสายการบิน Nokair นั่นเองค่ะ ก็นกแอร์เขาจะมีที่นั่งสำหรับน้องหมาด้วยแบบนี้เลยอมอก็อยู่ในนี้ อันนี้คือ private airplane คือเขาเหมาลำเลยนะ
โอ้โห เครื่องเป็นส่วนตัวเลย
ใช่ มีคนประมาณ 200 กว่าคนนะคะ เอวามากับทางบริษัท Jerhigh ขนมหมานั่นเองนะคะ ที่หลายคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้ว น้องอมอก็ชอบกินมากๆเลยดูดิมีความสุขมากเลยแบบร่าเริงมาก
มีความสุขมากเลย
เข้าไปเช็คอินกัน
ได้
ตอนนี้เรากำลังจะไปแล้ว ตอนนี้รอพี่เขาออกอยู่นะคะดูอมอดิน่ารักมาก
น่ารักมากเลย
บ๊ายบาย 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 นิ่งเลย
<laughs> เดี๋ยวเราขึ้นเครื่อง
ตอนนี้เราอยู่หน้าเครื่องบินแล้วค่ะ ตอนนี้มีน้องหมาเหมือนกันกระเป๋าสีฟ้าคือน้องหมาแล้วตอนนี้น้องหมาจะออกจากกระเป๋านี้ไม่ได้แล้วนะคะมีผู้จัดการด้วยนะคะพี่ปอยเป็นที่ชื่นชอบอย่างมากของแฟนคลับและตอนนี้หลังจากคลิปตะลุยด่านลุยโคลนที่พี่เนทไม่ช่วยหนูแล้วพี่ปอยก็ดูแลหนู
เอ อ อ้าวพี่เนยช่วยดิ
เห็นปะถ้าซูมดูอ่ะตรงหน้าต่างจะมีกระเป๋าน้องอยู่เท่ากับว่าน้องไม่ต้องโหลดใต้เครื่องนะคะน้องสามารถนั่งข้างๆเราได้เลยเพราะฉะนั้นปลอดภัยแน่นอนไม่ต้องกลัวเรื่องของแบบความดันอากาศหรือน้องจะกลัวเพราะว่าน้องจะเห็นเราในสายตาตลอดเวลาเลยขอรีวิวช่างกล้องแป๊บนึงได้ไหม
อะ
ช่างกล้องน่ารักมากนะคะต้องบอกก่อนว่ามาถ่ายให้มาจริงๆคืออยากมาเฝ้าแหละ เขาห่วง
อ้าวหนูต้องกันแต่กล้องหน่อย
เขาไม่ให้หนูใส่ขาสั้นเขาห่วงว่าเขาแบบไม่ได้มีผู้ชายเยอะต้องมาเฝ้า จริงๆไม่ได้เป็นห่วงหนูหรอกแค่อยากมาเฝ้ามาห่วง
อ้าว อ้าวแล้วหนูอยากให้พี่เฝ้าหรือเปล่า
ไม่อยาก
เอ้ย
ถ่าย SPD แต่ตี 3พี่เนทไม่ได้นอนพี่เนทต้องดูแลอมอถือของถ่ายกล้อง กระเป๋าพี่เนทคือหนักประมาณ17 โลอ่ะอันนี้เรื่องจริงอ่ะคือหนักมากเพราะกล้องพี่เนทคือแบบแพงที่สุดแล้วก็ดีที่สุดแล้วมีเยอะมาก
ดีที่สุดสำหรับหนูครับ
และพี่เนทก็มาดูแลเอวาสำหรับงานเอวาเองด้วยนะคะน่ารักมากเลย
พร้อมไหม
พร้อม
บ้าขึ้นมา
ตอนนี้น้องเข้ามาแล้วที่นั่งของอมอก็จะเป็นอย่างนี้นะ
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้
นี่จุดพลุเพิ่งแกะออกนะคะ
ว
จริงๆตอนที่อยู่บนเครื่องเขาไม่ให้เอาออกเลยตอนนี้ถึงแล้วดูอมอมีความสุขมากอมอรู้เขาได้มาเที่ยว
เขา happy มากเลย
เป็นเด็กดีมาก เมื่อวานนี้ไม่สบายนะคะ มีอาการคลานตอนนี้คืออารมณ์ดียิ้มตลอดเวลาเลยลูก
Happy girl
Happy beautiful dude ค่ะ ก็คือตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่วัดเจ็ดยอดค่ะที่เชียงใหม่เจ้า
เขาว่าถ้ามาเชียงใหม่ต้องมาที่นี่เลย
มาแอลเตอร์มาแอลเตอร์ <laughs> ก็ตอนนี้
เราจะพาอมรมาทำบุญนะคะ
ใช่แล้วหนูก็เชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดว่าถ้าเราทำบุญวันนี้ก็พาน้องอมอมาทำบุญตาม
อ๋อ
plan เขาด้วยเพื่อที่วันหนึ่งอมอจะได้เกิดเป็นคนอาจจะเกิดมาเป็นลูกของหนูก็ได้ หรือว่าเกิดเป็นนางฟ้าพอน้องไปแล้วก็จะได้ขึ้นสวรรค์
เอ้ย นางฟ้าเป็นเทวดาเลย
ใช่
แต่ว่ามีหมาที่แต่งตัวน่ารักหมาทุก
ใช
อะไรสายพันธุ์แบบเยอะมากเลย
่ มีทุกสายพันธุ์เลยเราพาไปดูรอบๆไหม
ได้
ไปดูกันว่ามีพันธุ์อะไรบ้าง หาแฟนให้อมอดีกว่า สวยไหมคนนี้สวยไหม
สวย
สวยใช
แต่แบบว่าทำหมันแล้วแบบไม่มองหรอก
่ No สน no care ผู้ใดทั้งนั้น
รอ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 อย่างผมแล้วใครจะทนไหวเล่า
มีพัดลมด้วยของตัวเอง มีพัดลมรถเข็นสีชมพู
โอ้โห
เอาจริงๆนะสงสารอมอ อมอมีพี่ปอยคอยอุ้มก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลย
มา เขา happy สบายๆอะครับดูแลบลิ้น happy สวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ น่ารักจังเลย
Japanese Spitz ผสมปอม
อ๋อสปีดผสมปลาหล่อจังเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวต้องเข้าไปทำบุญแล้ว เพราะว่าคุณนาชามีปัญหา คุณนาชาจะอ้วก
รู้สึกนิดนึงเพราะว่า
พี่เนยรู้สึกมวนท้อง
ยังไม่ได้นอนแล้วก็ไม่ได้กินอะไรเลยต้องไปทำบุญเพื่อไม่คิดถึงความหิว
ใช่แต่พี่เนทเป็นคนที่แปลกมากนะเอวาเป็นคนที่ตอนเช้าต้องกิน ถ้าไม่กินจะออกกำลังกายไม่ได้ พี่เนทคือไม่กินอะไรเลยตอนเช้าเพราะเขาบอกว่าเขากินเขาจะอ้วก
ในวันปกติใช่
ใช่แล้ววันที่หนูว่าคือต้องกินไม่งั้นหนูตาย เพราะถ้าไม่กินหนูรู้สึกว่าแบบกรดมันจะหลั่งมั้งแล้วมันทำให้รู้สึกคลื่นไส้
เพราะว่าถ้าพี่กินแล้วก็ไปวิ่ง10 กิโลก็จะอ้วกแน่นอน ใช่โอ้วัดสวย
โอเค ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปทำบุญกันนะคะ
ใช่
ก็พี่เนทเคยมาที่นี่ไหม
เคยมาเชียงใหม่แต่ไม่เคยมาวัดนี้
ก็คือเราเคยมาวัดที่ไหน
ดอยสุเทพครับ
อ๋อดอยสุเทพดอยสุเทพสวยหนูขึ้นไปที่อยู่บนดอยเลย
ใช่แล้วก็ มีอีกที่หนึ่งแต่จำชื่อมันไม่ได้พี่เคยไป
แหลมพรเทพไหม
เออรู้สึกน่าจะใช่พี่เคยไปหลายวัดตอนที่ถ่ายคลิปท่องเที่ยว
แหลมพรหมเทพอยู่ภูเก
ภูเก็ต
็ต
อ้าว ไม่แน่ใจแล้วถ้าแบบนั้น เลือกดอกไม้ที่สวยที่สุด เขาบอกว่าเราเลือกดอกไม้ให้เลือกดอกไม้ที่สวยที่สุดเพื่อถวายนะ ข้อต่อไปหลังจากที่เราไหว้ขอพรแล้วนะคะพี่เนทจะมาทำนี้หยอดน้ำมันตะเกียงน้ำมันตะเกียงคืออะไรน้ำมันตะเกียงคืออันนี้เขาจะเอาอันนี้ไปทำเป็นเทียนที่เราเห็นแบบนี้เป็นอันใหญ่ๆและเขาเชื่อว่าการที่เราหยอดน้ำมันตะเกียงเนี่ยจะเป็นเหมือนการเพิ่มแสงสว่างให้ชีวิตเพราะฉะนั้นกิน
อ่า
อะไรอมอทำด้วยค่ะในเองเจโอเค ขั้นต่อไปเราจะวางงูเป็นการถวายบูชาพระธาตุนะคะแล้วก็พระเจ้าทันใจนี่เป็นบริวารของท่านก็คือเหมือนคนรับใช้ เราจะไปปล่อยนกกันขอพรก่อนแล้วก็สวดมนต์ให้น้อง
เริ่มกับสองตัวแรก
โอเคบอกเขาว่า ขอให้ไปดีนะวันนี้เราเห็นสภาพแล้วท่านจะขอให้มีอายุตลอดอายุขัยที่กำจัดโรคภัยแล้วก็ชนะได้เกิดเป็นคนได้เกิดเป็นคนได้ทำความดีได้ปฏิบัติธรรมได้ไปพบภูมิที่ดีอมอก็อยู่นะอมอก็ร่วมด้วย
โอเคนะ
โอ้ยหนูตื่นเต้นพี่เน
อันนี้สองตัวนะ
หนึ่งสองสาม
อ่ะ
อ้าว
เออ ไปแล้ว
บ๊ายบายอันนี้9ตัวเลยค่ะทุกคนพี่เนทเหมาหมดเลย
ครับ
ว้าว
โอ้โห
Feeling freedom. Oh, they look so happy. Fly so high. พี่บอยค่ะนั้นอะไรอยากชิมอ่ะ
อันนี้ออกแกงไตปลาค่ะ
แกงไตปลา
อยากเล่นอยากแซว
โอเคขอชิมหน่อย
เพราะว่า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ทำไมอ่ะ
เอวามีปัญหาท้องถ้าเขากินเผ็ดตอนที่ท้องว่างเขาจะแสบท้องมาก
พี่เนทก็กินเผ็ดไม่เป็น
อันนั้นเผ็ด
เผ็ดเลยเหรอ
เผ็ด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 หนูกินไม่ได้
จะบอกว่ามันเป็นปัญหาจริงๆนะเพราะว่า เคยไปถ่ายคลิปกับพี่เนทอะแล้วถ่ายไม่จบเพราะหนูแสบท้องมากกินยาไม่หายจนต้องแอดแบบเข้าโรงพยาบาลเลย
อู้อันนั้นเผ็ด
หลังจากนั้นพี่เนทก็คือแบบไม่ให้กินของเผ็ด
หนูกินไหม
พี่เนทกินเผ็ดได้พี่เนทจะกินทำไม
เนไม่กินเหรอ
อ๋อพี่เนทไม่กินเหรอ
เรื่องของ
ตอนนี้นะคะก็ได้เวลากับงานปาร์ตี้ตอนเย็นแล้วค่ะ ซึ่งทาง Jerhigh ก็จัดให้และธีมของเรานะคะ ก็คือธีมจอจานเอวาแต่งเป็น จี
ว้า
น costume นั่นเองนะคะ ไม่ใช่แค่นี้นะ อยากให้ทุกคนเห็นช่างกล้องมากตอนนี้ ช่วยไปเห็นช่างกล้องให้ดูหน่อย อีจี
两只老虎，两只老虎，跑得快，
เล่าเหอะ เราได้
跑得快，
แล้วอมอจอจานตรงไหนเนี่ยเป็นนักเรียน
เอ้
ให้พี่ไปอุ้มอ
ย
นี่นะคะ
นี่เป็นนักเรียนจีนี่ค่ะ
เป็นนักเรียน
มีชุด
นี่ชุดครบเลยครับทุกคนป่ะเราไปดูเงินปาร์ตี้
แต่ วู
โอ้ย
้
ย เอานั้นไม่ใช่จีนนั่นคือประเทศไทย
พี่เนยแต่งเป็นปังบุญจินวันนี้
คืออะไร
พี่เนยเป็นสันเจ้า เอาเห็นเป็นจันเจ้าเปาบุญจินชอบกินไข่เต่าส่วนจันเจ้าชอบกินโอเลี้ยงเซเลอร์มูนตาเลตกส้นตาย
คืออะไร ถึงงานแล้วนะครับ
แล้วค่ะทุกคน Oh my god
เดินฝั่งนี้อันนี้คืออยู่หน้างานไหม มันมีคนเยอะนะครับ
พี่แขนะคะบอกว่าเขาไม่มีชุดเขาไม่รู้เรื่องธีมปาร์ตี้ด้วยซ้ำเขาบอกว่าเขาอะแต่งเป็นจังไรเพราะเขาบอกว่า
จังไรจังไร เรามาดูกันว่า
พี่แขดิว่า
ดูกันว่าพี่เค
เห็นชุดจังไรยังไง
เขาจังไรแค่ไหน
สวัสดีท่านโกโก้ เป่าชิงเทียนเทียนมีหู มีจัดเจ้าแล้ว เปิดสอน ไปเป่าวุ้นจีนเองไง
แล้วนี่แต่งตัวอะไร
ตีมจอจานนี่ จังไรเป็นคนจังไร ก็เป็นตีมจังไร
แต่ว่าเห็นชุดสีขาวดูเป็นบริสุทธิ์มากเลยไม่
ชุดขาวสาวบริสุทธิ์
เขาหลอกคนเก่งไง
คะ
เขาเป็นคนจังไรจริง
ดีๆทั้งนั้น
ๆแก
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ไม่เคยมางานแบบนี้ไม่เคยพาน้องหมามางานแบบนี้ แล้วก็ทุกคนน่ารักมากจริงๆเป็นแบบครอบครัวน้องหมาแล้วเราก็ได้มาเที่ยวด้วยกันครั้งแรก ตอนนี้นะคะน้องอมอจะอายุครบ5 ปี จริงๆเคยทำคอนเทนต์กับน้องหมาอยู่ค่ะ ก็มีที่แบบพาน้องหมาไปว่ายน้ำแล้วก็แบบตามใจน้องหมาหนึ่งวันอะไรแบบนี้ ใช่เดี๋ยวจะให้ว่ายไปขึ้นเขานู่นเลย
ใจเย็นๆค่ะ ใจเย็นๆ
ตอนนี้ก็มีผลงาน YouTube ช่อง Sunflowava นะคะ แล้วก็ฝากช่อง mymatenate ด้วยนะคะ ก็ได้โหช่องนั้นเยอะเหมือนกัน แล้วก็ TikTok ค่ะ ตอนนี้การแสดงเพิ่งจบไปค่ะเพิ่งเล่นคืนนับดาวจบไปก็เดี๋ยวต้องรอติดตามว่าในวงการจะมีผลงานอะไรบ้างแต่ว่าเดี๋ยวจะมีออกรายการแฉวันที่ 12 12 กันยายน
ค่ะฝากติดตามคุณเอวาและก็อมอด้วยนะคะเผื่อเราจะเห็นคอนเทนต์เรื่อยๆนะคะกับน้องอมอ
ขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการสปอนเซอร์หลักของเราที่พาเอวาอมอและทุกคนมาเที่ยวในทริปนี้นะคะ Jerhigh และ2รสใหม่เนื้อไก่แท้ 100% แล้วก็ตับวัวแท้ 100% จะบอกว่าเป็นขนมโปรดของน้องเอวาเอ้ยน้อง
เอวาชอบกินครับกินตลอด
จริงแต่ว่ามันมี Jerhigh แบบที่เป็นแท่งที่เป็นรสนมอันนี้หนูกินจริง
ใช่ไหม
มันก็เพลินดีมันก็แบบนมแบบรสชาติเหมือนนมแพะเหมือนนมอัดเม็ดแล้วมันก็นิ่ม
ๆของดีมันก็อร่อย
ใช่แล้วอมอก็ชอบมากนะคะ
อมอชอบไหม
อมอชอบมากจะบอกว่าที่บ้านก็คือกินขนม Jerhigh ตลอดเลย ก็ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ประตูท่าแพแล้วจะบอกว่าตอนนี้มีน้องหมาเยอะมากแล้ววันนี้อมอก็จะได้มาเที่ยวด้วยเรามาในรถแดงจะดูข้างหลังมีรถแดงเยอะมาก
โอ้โห1 2 3 4
ทริปนี้นะคะมีประมาณ200กว่าคนเลยแล้วก็เฮียหรือเจ้าของ Jerhigh เนี่ยผู้บริหารก็คือจัดแบบยิ่งใหญ่มากเป็นครั้งแรกทริปแรกนะคะของเขาเลยกับ Paws Can Fly ที่หมาได้แบบขึ้นเครื่องบินเลยแล้วก็เดี๋ยวจะมีจัดทริปแบบนี้อีกรอบที่2นะคะเมื่อกี้เฮียบอกมาก็เราติดตามดูกันนะในแฟนเพจ Jerhigh และอีกอย่างหนึ่งนะคะจะบอกว่าพี่เนยก็สามารถกินได้เพราะอันนี้เป็น human grade หมายความว่าเป็นแบบเกรดที่คนก็สามารถกินได้คือพรีเมียมมากๆเลย
แต่หนูก็กินได้ด้วยใช่ไหม
ชิมอร่อยไหมอันนี้คือเนื้อไก่แท้มีโปรตีนสูงเห็นไหมกินได้ human grade ค่ะ
หนู
กินได้
กินจริงเหรอ บอลให้
เป็นไก่อบแห้ง
ใช่มันได้อยู่จริงๆมันได้
มันรสชาติเหมือนอกไก่หนูเคยกินที่เป็นแผ่นที่แบบกินเวลาแบบเป็น snack healthy snack
โอเคป่ะ
นี่เราก็มาถึงแล้วนะคะหลังจากที่เราได้กินอาหารอย่างอร่อยระหว่างที่หิวเราก็ได้กินอันนี้นะคะ
ถ้ามาท่าแพแค่ถ่ายรูปกับประตูไม่ได้เขาจะมีนกพิราบเยอะเอาอาหารแล้วก็ให้มันบินขึ้นกลางอากาศแล้วเราถ่ายรูปเลย
จริงเหรอต้องให้บินขึ้นกลางอากาศ
มันจะเท่
ไม่ให้อมอบินได้ไหม
ไม่หนูถือ
I believe I can fly
ป่ะเดี๋ยวเราไปถ่ายกับนกพิราบ
ไม่เป็นไรหนูถ่ายพี่เนทโอเคทุกคนหลายคนไม่รู้แฟนคลับบางคนจะไม่รู้พี่เนทเคยเริ่มจากการเป็นช่างกล้องมาก่อน
ใช่
เพราะฉะนั้นพี่เนทถ่ายรูปสวยมากเพราะฉะนั้นเอวาค่อนข้างโชคดีนะผู้หญิงหลายคนอาจจะแบบเพื่อนถ่ายรูปให้ไม่สวยหรือพี่ชายถ่ายรูปให้ไม่สวยอะไรอย่างนี้ใช่ปะ
แล้วคนคุยไทยสวยไหม
คนคุยหนูถ่ายสวยไง
แล้ว อ๋อมันพูดไม่ได้เลย
หนูเคยมาที่นี่แต่หนูไม่เคยมาถ่ายรูปเลย นี่เป็นครั้งแรกเลยนะดูนี่นะ อันนี้เราก็พาหลายคนไม่ค่อยรู้นะคะอมอเป็นหมาที่ไม่ต้องมีสายจูงจริงๆแล้วก็เดินตามไปวาอยู่ เหมือนคำพูดที่ว่าคนที่ใช่ไม่ต้องพยายาม ยืนเฉยๆเขาก็รักอยู่
นี่หนูกำลังพูดกับอมรกำลังพูดกับพี่คือ
จะถึงเวลาถ่ายรูปเดี่ยวของเอวากับพี่เนทแล้วไม่เอวาคนเดียวพี่เนทเป็นคนถ่าย
จัดไป
ใช่
พี่เนทเป็นคนไทยหรือคนไทย
คนไทย
เป็นคนไทยไหม I'm คนไทย
Are you Thai?
Yeah.
Because you always running on my mind, right?
เขิน
Can I have your phone number?
โอ้โหมีสาวขอเบอร์ด้วยคือ ไม่ให้ไป
ไม่เป็นไรขอคนอื่นดิ
อ้าวโอเคให้
แผนที่ที่เราจะไปหลังจากนี้ก็คือวันนิมมานนั่นเอง ไปกัน ตอนนี้ค่ะทุกคนก็เริ่มขึ้นรถแดงแล้ว เดี๋ยวก็จะต้องไปขึ้นรถแดงเหมือนกัน นี่อามอมีความสุขมากเลยค่ะวันนี้ ขอบคุณ Jerhigh นะคะ ตอนนี้นะคะอยู่กับแฟนคลับที่น่ารักมากๆนะคะพี่ปุ๊กแล้วก็พี่ไวท์นะคะ ก็คือเป็นแฟนคลับเอวาเนท family ว้าววันนี้นะคะเขามาหาเอวากับพี่เนทถึงที่นี่เลยถึงวันนิมมานเลยนะคะ เพราะเรามีจะกิจกรรมที่นี่ แต่เรามีอะไรจะสัมภาษณ์นะคะ ก็คือกับรายการคนค้นคนนะคะ อยากรู้ว่าทำไมถึงแบบชอบเอวาเนทเริ่มจากพี่ปุ๊กก่อน
พี่ปุ๊กนะอายุ 45 แล้ว ก็คือลูกยังบอกแม่แม่ติ่งยูทูบเบอร์เนี่ยนะ
นะเนี่ย
บอกว่าแม่แม่จะไปติ่งกับเขาไหวเหรอ แล้วแม่ก็บอกแม่เข้าใจแล้วที่ทำไมแบบวัยรุ่นอ่ะเขาไปรอแบบแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจเลย เราอยากเจอคนที่เราแบบรักอย่างเงี้ย โดยที่แบบไม่ต้องการอะไรเลยนะ ไม่ต้องมาทำอะไรให้ฉันเลย คือฉันแบบพร้อมอ่ะ พร้อมที่จะรักคุณแบบเหมือน
พี่อย่าร้องไห้
เหมือนรักลูกรักสามีเราอะไรอย่างเงี้ยจริง
ฉันมีน้อยใจแล้วหนึ่งแล้วเพราะอะไรถึงรักเอวาเนทคะมีไหมคะแบบเหตุผลหรือว่าแบบ
เหตุผลคือเริ่มจากเห็นคลิปที่น้องแบบไปเหมาคุณลุงอ่ะ น้องอ่ะไม่ได้รังเกียจคนที่ยากไร้อะไรเงี้ยแล้วพอน้องมีคนดูแลเพิ่มอีกหนึ่งคนใช่ไหม <laughs> ก็ต้องรักคนที่น้อง ดูแลด้วยอะไรอย่างงี้ไงก็ไปดูอุ้ยเขาเป็นคนดีมาก
ผ่านไหมครับพี่
โอเคเดี๋ยวสัมภาษณ์พี่ไว้ต่อว่ามาเป็นแฟนคลับเอวาเนทได้ยังไงคะเล่าความเป็นมาตั้งแต่เกิดตั้งแต่อยู่ในท้องแม่จนปัจจุบันนี้
ตอนแรกก็แบบอยู่ในท้องแม่ครับอยู่ในท้องแม่ประมาณ 9 เดือน
แล้วก็ไม่เห็นอะไรเลย
เอาเรื่องตั้งแต่พี่อ่ะเป็นแฟนคลับของเนทมาตั้งแต่แรกๆตั้งแต่เนทแบบ มาทำ YouTube แรกๆตั้งแต่ U Flat อ่ะเนท U Flat
โอ้
ตามดูตั้งแต่ตอนนั้นใช่
เริ่มต้นจริงๆ
ยังไม่รู้เลย
เนท U Flat แล้วมาดูเนทเพราะมันดูแล้วคลายเครียดอ่ะ
โอ้โห
ตลก
ไว้ผมขนลุกเลย
จริงผมตามมาตั้งแต่ตอนนั้น
2015 เลย
ใช่แล้วก็ผ่านมาทุกดราม่าของเนทแล้วผมก็
คอมเมนต์ด่า
ไม่ คอมเมนต์แบบคอมเมนต์แบบสวนกระแสอ่ะคือคนด่าผมก็เข้าไปแบบ
ปกป้อ
ให้ปกป้องแล้วผมก็โดนทัวร์ลงแบบ
ตัวลงต่อ
ทัวร์ลงต่อแล้วแบบผมก็เลยรู้สึกว่าโอ้คนที่อยู่แบบสปอตไลท์แบบเนี้ยแล้วต้องมาโดนคอมเมนต์อะไรแบบเนี้ยขนาดเราโดนแค่นิดเดียวอะ ยังรู้สึกแล้วเขาแบบโดนเยอะมากๆเราก็เลยแบบโอ้ยเห็นใจเขามากเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ตามเขามาตลอดแล้วแบบต้องสารภาพเลยว่าที่แรกไม่ได้ตามเอวาเพราะว่าที่แรกพี่รู้จักเอวาผ่านนั่นแหละตลกหกฉากแหละแต่ว่าก็รู้ว่าเป็นคนรวยคนนึงแล้วพอมันมีข่าวกับเนทผมก็เลยแบบตามดูว่าเอวาชีวิตจริงเป็นยังไงแล้วก็รู้ว่าโอ้เอวาแบบทำไมเป็นผู้หญิงที่แบบเป็นคนดีมากๆอะไรแบบเนี้ยแบบกลายเป็นว่าตกหลุมรักชอบมากชอบเอวามากตอนนั้นแล้วก็แบบแล้วผมตามเนทมาเนาะผมก็รู้ว่าเนทอ่ะอาจจะทำคลิปเกรียนแต่เนทจริงๆแล้วเป็นคนดีมากแฟนคลับจะรู้นะ
หลังกล้องจะร้องไห้นะเนี่ย
ผมก็ชอบเนทมากแล้วรู้สึกว่าคนที่แบบดีมากๆแบบน้องเอวาเนี่ยคือแบบผมไม่อยากให้เจออะไรที่ไม่ดีเลยคนที่จะมาดูแลเนี่ยผมก็เลยเชียร์แบบอยากให้เป็นเนทอะไรเงี้ยผมก็เลยตาม
ขอบคุณมากเลย
อันนี้พูดจริงๆนะ อยากให้เป็นเนทเพราะว่าผมรู้ว่าเนทเป็นแบบยังไงหลังกล้องอะไรเงี้ยคือแบบ
fake เปล่าอ่ะเราได้คนดีคนดีคนดี
หรือเปล่า fake หรือเปล่า
โอเควันนี้ขอบคุณพี่ไว้มากเลยนะคะได้ฟังแบบเรื่องราวเป็นกำลังใจดีแล้วก็จะเป็นกำลังใจดีๆเป็นพลังบวกให้กันและกันแบบเป็นครอบครัวเอวาทุกคนก็คือครอบครัวของเราไม่อยากให้มองว่าเป็นแค่แฟนคลับทุกคนคือเราแคร์ทุกคน
ใช่
แล้วก็เห็นค่าแล้วก็อยากขอบคุณที่แบบสละเวลาทั้งคอมเมนต์ดูคลิปเอาดอกไม้มาให้หรือมารอรักเราคือพวกเราก็รักทุกคน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็ถึงเวลาที่จะต้องกลับกรุงเทพแล้วนะคะทุกคนพี่เนทร้องไห้อะป่ะพี่เนทดีใจพี่เนทอยากกลับไปทำงานหนูอยากเที่ยวแต่พี่เนทเป็นคนแบบชอบเที่ยวพี่เนทชอบ
อย่าเพิ่งหนูอย่าเพิ่งพูดอย่างนั้นผมอยากเที่ยวครับแต่ว่าเราต้องกลับไปทำงานมีงานมีหน้าที่งานที่ต้องไปทำแต่ดูอโมดูเหนื่อยมากอโมบอกว่าเที่ยวพอแล้วครับหนู
อยากกลับแล้วแม่ดูได้ดิอมอไม่มีความสุขจริงจริงอมอมีความสุขนะคะแต่ว่าใช้พลังเยอะเพราะว่าด้วยความที่เขาตัวเล็กเขาเดินจากอันมุมนี้มาตรงนี้ก็คือวิ่ง100 กิโลแล้วนะคะแต่อมอมีความสุขก็อยากขอบคุณมากนะคะ Jerhigh นะคะฝากทุกคนด้วยนะคะใครที่เลี้ยงน้องหมานะคะและ human grade หรืออยากกินเองอะไรก็กินได้ กับ Jerhigh สูตรใหม่ Freeze Dry หมายความว่าอบแห้งนะคะตับวัวแท้ 100% กับรสไก่แท้ 100% ค่ะจากน้องอมอก็ชอบมากๆนะคะแล้วก็พี่เนทก็ชอบเหมือนกันกินได้ human grade นะคะถ้าอยู่ในป่าก็พกไปกินเองได้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้แล้วจะบอกว่าทริปนี้เป็นทริปที่สนุกมากๆ Jerhigh ดูแลลูกค้าทุกคนทุกคนที่มาเที่ยวดีมากๆได้มีเพื่อนใหม่เยอะแยะมากมาย
บอกเลยนะ Jerhigh เจอกันซีซั่น2แน่นอน
ใช่จะเจอซีซั่น2แน่นอนแล้วพี่เนทก็จะมีหมาของตัวเอง
อีหวังมากหวังว่า
จะทันไหมตอนนั้นน่าจะทันเพราะเขาบอกว่าภายในปีนี้เหลืออีก4 เดือน
ถ้างั้นพี่ต้องรีบไปหาเพราะยังไม่รู้จะเอาพันธุ์อะไรเลย
ให้ทุกคนเดาในคลิปนี้ดีกว่าคิดว่าหมาตัวใหม่ของพี่เนทนะคะจะเป็นพันธุ์อะไรรอดูรอติดตามนะคะก็เป็นคลิปเพียงเท่านี้นะคะหวังว่าทุกคนจะสนุกก็เป็นครั้งแรกที่ได้พาน้องอมรนะคะขึ้นเครื่องบินบินลัดฟ้ามาไกลถึงเชียงใหม่เลยก็ฝาก Jerhigh กันด้วยนะคะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ I love you big much ขอบคุณทุกความรักให้เอวาเนทน้องอมรแล้วก็ครอบครัวเอวาทุกคนเลยนะคะอย่าลืม subscribe ด้วย บ๊ายบาย เธอสุดยอดโอ้โห
ปิดเลยเออ